Lately,
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ปาร์ตี้จากช่อง Miss Party นะคะ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลย จะเห็นว่าปาร์ตี้แต่งหน้าเสร็จแล้ว แต่ว่าปากยังซีดอยู่ และวันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยกันนะคะ นั่นก็คือ เป็น MAC Powder Kiss Lipstick นะคะ กับ Powder Kiss Liquid Lip Color นะคะ เป็นสีใหม่ในโทนน้ำตาลชมพูนูดแล้วก็ส้มอิฐนะคะ เป็น best seller ของเขาเลย วันนี้ก็จะทาให้ดู หก สีบอกเลยว่าสีสวยทุกสีมีความแบบ unique ทาได้ทุกวัน เป็นสีที่แบบต้องมีแบบกันตายเอาอยู่ทุกลุคจริงๆนะคะ ไม่รอช้าไปดูเนื้อกันก่อนเลยลิป MAC Powder Kiss เนื้อ matte แต่ว่านุ่มไม่แห้งนะคะ เนื้อเป็นวิปกึ่งมูสสีสวยแบบนุ่มฟุ้ง สัมผัสเบาสบายติดทน เกลี่ยง่ายให้ลุคเบลอๆเหมือนมีฟิลเตอร์ที่แบบละมุนที่สุดแล้ว มอบความชุ่มชื่นนุ่มฟูยาวนานถึง สิบ ชั่วโมงนะคะ ให้สีที่แบบชัดกลบสีปากได้สวยเนียนมาก ให้ลุค soft ๆแบบโรแมนติกมาก ก็จะได้ปากเนียนฟุ้งเหมือนแต่งหน้าจาก MAC Backstage ไปอีก มาเริ่มที่แบบแท่งกันก่อนนะคะ สีแรกเบอร์ สามศูนย์ห้า Burning Love ก็จะทาแบบเบลอๆฟุ้งๆให้ดูก่อนนะคะ เป็นสีแดงเบอร์รี่ก่ำๆในโทนเย็นที่ทาแล้วแซ่บมาก ทารอบเดียวก็จะได้แบบชมพูเบอร์รี่บาร์บี้เบอร์บี้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทาแบบเข้มข้นให้ดูกัน
Lately, you've been on my mental. Wonder is it accidental or is it
คนสีนี้ก็คือเป็นสีที่แซ่บมาก ทาครั้งเดียว blend blend เบลอๆมันก็จะได้แบบสายหวาน แต่พอแบบทาซ้ำให้มันดูเข้มข้นก็คือแบบได้แบบนี้เลย มีความเป็นบาร์บี้สวยเก๋หน้าผ่องขึ้นมาเลย ทาได้หลายแนวมากๆเลย ทารอบเดียวก็จะได้สายหวาน แล้วก็ทาให้เข้มข้นขึ้น สีก็จะชัด แล้วก็แบบมีความแซ่บเก๋แบบนี้เลย ต่อมาสีเบอร์ เก้าสองสาม Stay Curious เป็นสีที่แบบโด่งดังต้องตามล่าหามาให้ได้นะคะ เป็นสีแนวชมพูตุ่นแบบ เอ็ม แอล บี บี ที่มีความเป็นธรรมชาติ ทาแล้วก็แบบ blend สวยมาก ทาเบลอๆก็คือสวยมาก
Gonna spend the day in Gotham, paint my face, laugh aloud to convince you. Good for a moment or two.
So when I smile, holler at me for a good, good time. 'Cause it makes me look prettier.
สีนี้เป็นสีที่สวยมากไม่แปลกใจว่าทำไมถึงขายดี ได้ลุคที่แบบว่าสวยละมุน มีความเป็นลูกคุณหนูแบบโรแมนติกมากๆเลย ก็คือได้ทั้งความสดใสแล้วก็มีความสุภาพไปพร้อมๆกันนะคะ ดีมากแบบต้องมีสีนี้ทาได้ทุกวัน ต่อมาสีเบอร์ เก้าสามศูนย์ Breakthrough เป็นสี Coral อ่อนๆ ส้มอมชมพูออกนูดๆนะคะ
Back to your business. She said happy was the realest me, but my lips turned down, face a lot of things I couldn't unsee. Wait until it gets ugly. So when I smile, holler at me for a good, good time. 'Cause it makes me look prettier and like
สีนี้เป็นสีที่ต้องมีอีกแล้วนะคะ แบบมีความสุภาพลูกคุณหนูที่ดูแพงมากๆ ได้ออกมานูดที่แบบไม่ป่วยนะคะ ยิ่งทาเยอะก็ยิ่งสวย มีความแบบละมุนฟุ้งได้ดีมาก เรียกว่าต้องติดไว้เลยนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็คือปาดสีนี้เลย ทาได้ทุกวันเข้าง่ายกับทุกลุค
So when I smile.
มาต่อกันที่แบบ Liquid สี Mull It Over เป็นสีพีชปนนูดตุ่นๆเบลอๆที่ไม่เข้มไม่อ่อนไปนะคะ
It's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day.
สีนี้ก็เรียกว่าเป็นสีที่ต้องพลิกแผ่นดินหาเหมือนกันนะคะ คือสีมันสวยมากแบบมีความเกาหลี Korea Korea มากๆเลย ทาแล้วก็จะได้ลุคที่แบบละมุนเป็นโทนสีนูดที่ไม่เข้มไม่อ่อนเกินไป ทาง่ายทาได้ทุกวัน แล้วก็เนื้อเนี่ยก็คือมีความแบบนุ่มลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเลยอะดีมากคือต้องมี
In October,
ต่อมาสีเบอร์ เก้าแปดสอง Marrakesh Mia เป็นสีแดงอิฐๆที่สวยมากเกาหลีมาก ทาแล้วแบบขับผิวมาก
yeah, it's black and white. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we should take it slow, just like day by day, like day by day. I'm all up in the clouds when it's pouring rain. Ain't never coming down unless you call my name. Yeah, we Take it slow.
ทุกคนสีนี้เป็นสีที่แบบว่าแดงอิฐส้มอิฐที่แบบว่าปนน้ำตาลที่มีความสวยเก๋แบบทาแล้วดูเป็นลุคแบบสายเกา autumn autumn มากเลยนะคะ สีสวยมากเป็นสีที่ควรตำ สุดท้ายสีเบอร์ เก้าเก้าแปด Sorry Not Sorry เป็นสีส้มอมน้ำตาล soft ๆสดใสแบบทาได้ทุกวัน
Foot four, Balenciaga all black. Stretch Bugatti and it's sitting on that. Oh, something like that. Got me running like track. Freak like me, got me bending my back.
Bet he got that gas, and he holding it back, and he's looking at that ass. Think I let him grab it.
I'm a pretty young savage, out here causing havoc.
Bet he got that gas, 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 gas. Bet he got that gas, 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 gas. Bet he got that.
สีนี้ก็คือแอบส่องมาว่าเป็นสีที่สาวเกาหลีเขาฮิตกันนะคะ ก็จะได้ความแบบว่าเป็นส้มอมน้ำตาลนมนมหน่อยที่แบบมีความสวยละมุน soft ๆน่าทะนุถนอม <laughs> กลายเป็นคนที่อ้อแออ่อนแอทันทีเลยนะคะทาแล้วดูเด็กแล้วก็ช่วยขับให้ใบหน้าของเราแบบสว่าง ก็หมดแล้วกับ MAC Powder Kiss ทั้งหมด หก สีบอกเลยว่าสีสวยทุกสีเป็นสีที่ต้องมีห้ามพลาดเลย ที่สำคัญก็คือเนื้อดีมากแบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนมันนุ่มลื่นปลืดลื่นปลืดเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ได้สีที่แบบว่า blend blend ฟุ้งๆได้สวยมากเหมือนแบบใส่ฟิลเตอร์ไปเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ สามารถไปตามตามกันได้ที่ MAC เลยนะคะ ก็คือเขาก็มีเครื่องสำอางดีๆให้เล่นอีกมากมาย อย่าลืมไปช็อปตามกันนะคะ วันนี้ปาร์ตี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
I got that gas.
And he holding it
Holding it back. And he's looking at that ass. Think I let him grab it.
I'm a pretty young savage, out here causing havoc.
Bet he got that gas, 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 gas. Bet he got that gas, gas.